อุ้ยแต่หกโมง
พี่น้องครับบรรยากาศหลังเต้ยลาครับเราอยู่กับนางเอกสาวแสนสวย
พี่สายพี่โมน่ะเหยียบกระโปรงหนู
เออ พี่ตีให้แล้วจริงๆตีให้แล้วใช่ๆมีแต่คนแกล้งเลย
เห็นไหม มีแต่คนแกล้ง นิสัยไม่ดีเลย พี่เมฆก็เหมือนกัน
เนาะ
อืม มาบ่นว่า
เมฆก็ไม่ใช้ไม่ได้เลยเนาะ
มาบ่นว่าหนูทำต่างหูหาย
เออ
ตัวเองก็ทำหายเหมือนกัน ของหนูหายแค่สี่ห้าคู่เอง
ว้า
ไม่หายคู่เดียว
เองพะนะ
มันเห็นอะไรข้าง
อะไร
วันนั้นก็เลยไปขอนแก่น
ทำไมหนูไม่จับคู่มัน
วันนั้นเลยไปขอนแก่นพี่เมฆก็เลยว่าอ่าเนี่ย พี่ซื้อต่างหูมาให้ ของหนูมันเห็นอะไรคู่
อะไรนะทีมงานอะไรนะบ้าพลังอะไรนะ
บ้านดาราบ้านดาราบ้าพลังค่ะ
บ้านดาราบ้าพลังเออนำทีมโดยเด
อยู่ นำทีมโดยพระเอกเมฆชัยวัฒน์พระเอกรีบอลวัชรพันธ์นะคะ แล้วก็ตามด้วย
แล้วก็อ้อมใจ
น้องสาวคนเล็ก
สาวคนเล็กนะฮะ
พี่สายอยู่ไปอยู่ที่ไหนอะ
อยู่เต็มที่เด้
บรรยากาศหลังเต้ยลาเสร็จนะคะ แล้วก็จะประชุมกันค่ะ ไม่ได้ประชุมเรื่องอะไรค่ะ
ตอนนี้สามพนอแยกเต็นท์กันแล้วเรียบร้อยนะครับ
พูดให้กัน
เป็นสามเต็นท์แล้ว
สามคนก็ยังอยู่ด้วยกันค่ะ กัดกันทุกวันค่ะบ้านดาราบ้าพลังนะคะ
สามคนก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับ
เขาห่างกันไม่ได้ค่ะ <laughs> เขาเขาเขาชอบกัดกัน
แต่แต่แต่ว่า แต่ว่าอยู่คนละหลังทักหากันทุกวันค่ะ
หนูเค มีวันหนึ่งนะคะ ทุกคนที่หนูเคยแยกไปอยู่คนเดียว ไม่ใช่อะไรวันนั้นพื้นที่แคบแล้วแบบว่าครอบครัวมาเยอะหนูก็เลยไปคนเดียว
อันนี้พระเอกใหม่ครับพี่น้องพระเอกใหม่คุณ
คิดฮอดด้วยไม่ได้กินกาแฟเนี่ยเนี่ยไม่ได้กินกาแฟ
อ่า น้องน้องม่วนนะครับพระเอกใหม่
พ่อคือจากไหน
สักสักสักหก
ขึ้นจากหัวคือบ่เห็นพ่อเถื่อคือบ่เห็นจัก
นำเป็นอะไร
ฉากเพื่อฉากออกนอนไหม
เถื่อ คือว่าสิขึ้นเป็นครูแม่เลิศคือบ่เห็นพ่อเถื่อ
ลุกลุกไหม
พี่พี่รีบอลมาพูดเรื่องบ้านดาราบ้าพลังแล้วดิ
บ้านดาราบ้าพลัง
อยู่ด้วยกันสามคนเป็นยังไงเดี๋ยวคนคิดหอดกันแล้วคนคิดหอดกัน
มื้อนี้คือบ่ได้เล่นตลกฮะมื้อนี้คือบ่ได้เล่นตลก แต่ว่าพระเอกเมฆก็ไม่ได้ไปกับหนูใช่ไหม
ไม่พี่เมฆไม่ไป
อืม นี่นะครับ
งอนละ งอนพี่เมฆละ
รถพระเอกรีบอลคงคอยเซ็ก
ใช่ ไปนำกันสองคนเลยเนี่ยเบอร์ของ มารีวิวบ้านดาราบ้าพลังวันนี้แต่งหน้าให้กัน
รถ รถดาราบ้าพลังบ้านดาราบ้าบ้าพลัง
นี่ก็ลงช่องอะไรนะ
อ่าลงช่องพาเพลินอยู่
พาเพลินเหมือนเดิมก็มีเราเหมือนเดิม
ทำไม
ก็มีเหมือนเดิม
ก็มีบ้านดาราบ้าพลังเหมือนเดิม
ทำไม
แต่เป็นรายการดาราบ้าพลัง
แต่คนละคนถ่าย
คนละคนถ่าย ก็
ทำไม เรื่องต้องมาอะไรอ่ะ
ไปน้ำกันหรือบ่นี่
ไปเป็นมาเคือถ้าพี่รีบอลมีมุกกันคือรถบัส
มาแม่ว่าฉัน เห็นบ่เขาเอิ้นแล้วนั่น
เออ
ไปแม่เขาเอิ้นนะแม่
ไปป้า
ไปเขาเอิ้นแล้วไหมไปทำไม
พ่อลุงเอิญ
จัง
จ้า
จังไหนก่อนตอนนี้กับปลุกสองทุ่มตี
อีน้องไผ่
ตั้งแต่ปลุกสองทุ่ม
เออเกือบไปกาฬสินธุ์นอนก่อนมาเบิ่งเอาสองทุ่มตัวนี้
เอาผมไม่บ่ได้ไปนำ
เขาเจ้า มื้อนี้เดี๋ยวไปออกไปแต่เช้าคือกันไปอั่นเออว่ามันแต่เช้า
โอ้ยเราได้ออกบูธทุ่มหนึงบัดนี้
ออกเออ
ก็ต้องเฝ้ากลับเขามาครับ
เอาหมดใช่ใช่
โอ้ เอาเว้าเอาเว้าเว้าเว้าเอาข้อยสิไปแล้ว เอาเว้าเว้าฮะครับพี่น้องบรรยากาศหลังเต้ยลาตอนเช้านะครับก็อ่า นี่นะครับบรรยากาศเต้ยลาก็จะมีพนักงานเป็นน้องๆนะครับ น้องเซอร์เซตเซตบีนะครับ พี่น้องมาแบบว่า อ่ารับรับรับจ็อบนะครับกางเต็นท์ให้ศิลปินนะครับซานเล้าบันเทิงศิลป์นี่หัวหน้านะครับ หัวหน้าทีมนะครับ
สวัสดีค่ะ หัวหน้าสัมปทานเซตบีนะคะ
หัวหน้าสัมปทานเซตบีนะครับผู้พาลูกน้องหาเงินพาลูกๆหาเงิน
มหาเศรษฐีเซตบีค่ะวะ
มหาเศรษฐีเซตบีนี่นะครับ
สะพานอีหลีได้กลางเป็นเก็บเป็นสะพานแห้งเงิน
สะพาดแฮงเต้นหลายจนว่านะครับพี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าก็อันนี้ครัววงนะครับ ครัววงก็นึ่งข้าวนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะพาพี่น้องเบิ่งนะครับพาตระเวนดูก่อนนะครับคิดว่าเงินให้ไป เจอ อันนี้ไม่มีปัญหานะกางอยู่ไหนก็มาทัน เพราะกว่าสิได้ขึ้นแต่ละมื้ออันนั้นนั่งมานั่งหอบอยู่ว่าซั่นนี่นะครับพี่น้องเวทีก็เก็บแล้วนะครับมื้อนี้เราแสดงอยู่ที่ตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้ออ่า วัดอะไร สว่างอารามเหรอนะครับที่จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้ออ้าวเบิ่งบรรยากาศส่ำนี้นะครับ เบิ่งพี่น้อง เก็บของนะครับจั่งพ้อกันคลิปใหม่นะครับทุกคน อุ๊ย เพิ่นบอกว่าไปถ่ายแดนเซอร์เก็บของก่อนเพิ่นว่า
อะไรนะ
อันนี้พระเอกปอน ธนงศักดิ์นะครับ
สวัสดีครับ ไป
เลิศอยู่เพราะกล้องเราสวยมาก
พ่อใคร
นี่แหละกล้อง
อ๋อ สวัสดีครับ เพิ่งเห็นพระเอกสายฟ้าครับตั้งแต่ฉากโดนยิงเมื่อคืน
โดนยิงก็นอนเลย นอนแบบ
หายเพิ่งเห็น
หิวข้าวก็บ่ได้กินมาลัย
พ่ออ้าย พ่อ พ่ออ้ายตกใจว่า เอ้าอ้ายมาอยู่บ่วะแล้วแต่คือฉากแล้วกันอยู่อ้ายที่
มาลัยก็บ่ได้เฮ็ดขึ้นจะ มาลัยก็บ่ได้เฮ็ดนอนท่านอน
หน้าดีดีวะนี่
ดีๆๆ
โอ้ยดีอยู่สวัสดีครับ
สวยเลยหน้าบักเนียน
ฝากด้วยนะครับผมปอนธนงศักดิ์ครับผม
ค่ะพระเอกใหม่ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ
ครับผมไปอีกไหมครับแดนเซอร์
ปีหน้าเพิ่นก็สิไปเพชรโพนทองพี่น้อง
แบบไม่น่ะ
ปีหน้า
เพชรพินทอง
เพชรพิณทอง
ไปไอ้โอ้ยกูหอบหลายแถววะ
อ้อมอัน
แต่พอเพิ่นนอนแซ่บเนาะเพิ่นหอบมาหลาย
หลายกว่านี้อีกอ้ายเอาไปขึ้นรถบัสไว้
ครับผมไปสวัสดีครับบรรยากาศเตยล่าครับก็แล้วไปยกของ
นี่นะครับบรรยากาศ ช่วยกันเก็บของ ปีหน้า ปีหน้าอยู่ อั่น ปีนี้อยู่แดนเซอร์ไปก่อน ปีหน้าจั่งไปเป็นศิลปินนะครับ
ครับผม
ศิลปินเต็มตัวปีหน้า
ครับผมสอบมาแล้วได้สอบร่ำไปแล้ว
ซ้อม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
รถตู้เออรถรถบัสตรงนั้นนะพี่.